สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ พามาดูเคสทำตากันบ้างเนาะสาวๆคนไหนนะคะ หรือหนุ่มๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องตานะคะ ตาชั้นเดียวเนาะตาไม่มีชั้นหรือว่ามีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องตาเนี่ย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นหนังตาตกเนาะไขมันชั้นตาเยอะนะคะ หรือว่าตาอ่อนแรง
ชั้นตาหลบใน ชั้นตาหลบในอย่างนี้
ใช่ค่ะ สามารถแก้ไขปัญหาได้หมดเลยนะคะ อย่างเคสนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นตาสองชั้นที่หลบในมากๆนะคะ
ใช่
แทบจะมองไม่เห็นชั้นตาเลย แล้วก็มีไขมันบริเวณชั้นตาแทบที่ค่อนข้างเยอะเนาะ นะคะ ดูกันก่อนเนาะสำหรับรูปก่อนทำนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปคุยกับพี่หลินกันนะคะ
ใช่ตอนนี้ครบ1 เดือนก็คือชั้นตาสวยมาก
ใช่บอกเลยนะว่าเปลี่ยนมากๆนะคะ ใครพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้โห สวยหวานเปลี่ยนเลยนะคะ ตาคือแบบว่า สดใสขึ้นเยอะเลย มาคุยกับพี่หลินกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่หลินค่ะ
ค่ะ
ถามปัญหาพี่หลินนิดนึงว่าทำไมพี่หลินถึงตัดสินใจอยากทำตาคะ
ก็จริงๆมันมีทั้งปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะแล้วก็หนังตาตกตกชนิดที่ว่ามันจะกลับขนตาเราเข้าไปในลูกตาละแล้วก็ด้วยความที่กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงอ่ะเราจะเกร็ง เกร็งแบบช่วงคิ้วช่วงหน้าผากอะไรเงี้ยค่ะจนคิ้วมันยก <laughs> ตอนแรกคุณหมอเขาก็บอกอู้กินเกร็งจนคิ้วยกเลยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเริ่มปวดอะค่ะทั้งคิ้วทั้งหว่างคิ้วทั้งหน้าผากแล้วมันทำให้ปวดหัวด้วยเราก็เลยตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องทำแล้วแหละ
นี่เนอะนอกจากเรื่องความสวยงามเนี่ยก็เรื่องของสุขภาพด้วยเนอะที่พี่ห่ลินเองก็พบว่าตัวเองเริ่มมีปัญหาในจุดนี้นะคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วศึกษามานานไหมคะกว่าจะเจอธีราทรคลินิก
นานนะนานดูหลายที่ค่ะดูรีวิวด้วยดู ผลงานต่างๆแล้วคนที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะของหลายๆที่จนกระทั่งพอมาเจอของธีราทรเราก็ไล่ย้อนกลับไปดูแล้วก็ไปตามดูรีวิวคนที่เคยทำด้วยอะไรด้วย เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคคุณหมอกันละกัน
แล้วตอนมาปรึกษากับคุณหมอกันล่ะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
คุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะก็คือแบบไหนถึงจะดีเราควรจะทำอะไรบ้าง ก็คือใส่ใจ ในปัญหาของเราจริงๆด้วยค่ะ รวมถึงตอนที่ทำอ่ะคุณหมอก็จะแบบใส่ใจตลอดถามตลอด แล้ว พอทำเสร็จอะจะบอกว่าแผลแบบกริบไม่มีเลือดซึม <laughs> ทั้งๆที่แบบน้องพยาบาลกับน้องเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ามีเลือดซึมนะให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราคือพอกลับไปเลือดซึมคืออะไร
ค่ะ
<laughs> ไม่มีสักหยดเลย
หาไม่เจอเนาะ
ใช่
นะคะอ่ะเดี๋ยวดูแผลกันนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวหลับตานิด
ได้ค่ะ
หลับตานิดนึงค่ะ
นึงค่ะ นี่นะคะทุกคนคือแผล1เดือนนะรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือหน้าเด็กลงมาก
หน้าเด็กลงมากนะคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีด้วยเนาะเคสนี้เป็นการอัปเดตตา2ชั้นนะคะครบ1เดือนนะคะอย่างที่คนไข้บอกเลยเนาะมีปัญหาหนังตาตกเนาะแล้วก็กล้ามเนื้อตามีความอ่อนแรงด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
คะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังลืมตาได้ไม่เต็มที่เลยนะคะเพราะว่ายังตึงๆบวมๆอยู่เพราะเราเย็บกล้ามเนื้อเนาะ
เย็บกล้ามเนื้อแล้วก็คุณหมอกันก็มีการจัดเรียงไขมันใหม่ให้ด้วย
ค่ะ ใช
ใช
นะคะ
่
่
นี่นะตาสวยมากๆเลยหวานมากๆเลยนะคะ
ก็เดี๋ ยวรอดูตอน3 เดือนตอนที่มันยุบมากกว่านี้เนาะ
นะคะ
ใช่เดี๋ยวมันจะยุบลงอีกนะคะไม่ต้องกังวลเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วตอนทำล่ะคะพี่หลินเจ็บไหมเอ่ย
แทบไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยค่ะ มันอาจจะมีแบบแป๊บเป็นบางครั้ง แต่ว่าคุณหมอก็จะถามตลอดว่าตรงไหนที่แบบเรารู้สึกเจ็บไหม ตรงไหนที่มันรู้สึกแบบแป๊บอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอจะถามตลอด แต่แทบไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย
แล้วการดูแลตัวเองล่ะคะยากไหมเอ่ย
ก็จริงๆถามว่ายากไหมไม่ยากค่ะ เพราะว่าไม่รู้อันนี้เป็นเคสส่วนตัวนะคนอื่นจะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้คือเราใช้วิธีนั่งหลับบนโซฟา
ตัดปัญหานั่งหลับ
ค่ะ
ใช่นั่งหลับบนโซฟาเพราะว่าถ้าเรานอนบนเตียงเนี่ยส่วนตัวจะเป็นคนที่นอนตะแคงไงคะเรากลัวว่าเดี๋ยวเราจะเผลอไปนอนตะแคงแล้วเดี๋ยวแบบแผล
เลยเนาะ อ่า
ครับ
มันจะมีปัญหาเราก็เลยนอนหลับบนโซฟาไปเลยแล้วเลือดจะได้ไม่ต้องขึ้นไปที่หน้าด้วย
ตัดจบเลย อ่า
ก็ไม่มีแบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มี ช้ำไม่มีอะไรเลย
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทริคส่วนตัวนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่นะคะซูมให้ดูกันใกล้ๆเนาะ ชั้นตาสวยมากนะคะหลังทำ1เดือนเท่านั้น การบริการของที่ Theerathornclinic เป็นยังไงบ้างคะพี่หลิน
ประทับใจค่ะทุกคนดูแลดีมากแล้วก็ไม่ต้องนั่งรอนานมากด้วยค่ะปกติคือถ้าเรานัดมาก่อนแล้ว เราแจ้งมาก่อนแล้วว่าเราจะทำอะไร อย่างกับว่าเราจะมา follow up หรือว่าเราจะมาพบคุณหมอหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็มาแป๊บเดียว น้องๆทุกคนก็ดูแลดีค่ะพาไป นั่ง บอก อะไรทุกอย่างก็คือไม่มีเก้อค่ะ <laughs> เข้ามา
นะคะไม่ต้องกังวลเลยเนาะว่าเข้ามาแล้วจะไม่มีคนดูแลไม่มีคน
ใช่ค่ะ
ใช่
take care นะคะเรา
ใช่
ใช่ค่ะ
ดูแลกันตลอดนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจากการให้พี่หลินฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจมีปัญหาคล้ายๆกันหรือว่ากำลังมองหาที่ทำตา แนะนำหน่อยค่ะ
ก็ ตา มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ คนเราเจอกันยังไงเห็นหน้ากันมองตากันก่อน ดังนั้นถ้าใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากจะทำตาเพื่อความสวยความงาม ยังไงก็ขอแนะนำ Theerathornclinic นะคะ คุณหมอกันรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ดูได้จากตรงนี้
นี่นะคะ ผลลัพธ์อยู่บนใบหน้าแล้วเนาะสวยขนาดนี้แผลคือเนียนกริบขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ฝีมือหมอกันนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขออนุญาตลากันไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ